6:50 น.ในพื้นที่สภ.เมืองจังหวัดปัตตานีนะครับได้รับแจ้งมีเหตุระเบิดเกิดขึ้น ที่บริเวณบ้านกรือเซะนะฮะ แรงระเบิดทำให้ ปืนใหญ่พญาตานีนะครับได้รับความเสียหาย หักกลางเลยนะฮะ แล้วก็แรงระเบิดยังทำให้ฐานที่ตั้งของปืนนะครับที่สร้างด้วยปูนเสริมเหล็ก ได้รับความเสียหายจนแตกเลยนะฮะจากแรงระเบิด นี่นะปืนใหญ่พญาตานีนะครับ เบื้องต้นเนี่ยนะฮะตรวจสอบพบว่าเป็นระเบิดแสวงเครื่องที่คนร้ายเอาไปซุกไว้ใต้ท้องปืนนะครับแล้วก็จุดชนวนระเบิดขึ้น ในช่วงนั้นก็กำลังมีการประกอบพิธีละหมาดนะครับที่มัสยิดเก่ากรือเซะนะครับก็ห่างจากจุดระเบิดประมาณสัก50 เมตรนะฮะ ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่หน่วยตรวจสอบนะครับก็กำลังเข้าไปตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุอยู่แล้วก็ไม่อนุญาตให้ใครเข้าไปใกล้ในบริเวณนี้นะฮะ นี่นะครับ ปืนใหญ่พญาตานีนะครับ
อืม
เมื่อไม่กี่วันมานี้เพิ่งจะมีการนี่นะฮะ เอาไปวางไว้ที่นั่นนะครับ
อืม
เป็นปืนที่หล่อขึ้นมาใหม่
เออฮะ
นะฮะ
ชาวบ้านสนใจไปดูกันคับคั่งเลยนะฮะ
ครับ
ใช่
ใช่ไหม
เขาก็เป็นเชิงสัญลักษณ์นะครับที่เหมือนกับว่าชาวบ้านทุกคนมาหล่อหลอมดวงใจร่วมกันประมาณนี้นะฮะ
อืม อืม
ปรากฏว่าปืนหักเลยนะฮะแรงระเบิด